ว่า ORI เนี่ยเขามีคือตัวจะมีการ spin off ตัวบริทาเนียออกไปนะคะ ซึ่งเขาก็ให้สิทธิ์ในการ preemptive right ก็คือสิทธิ์ในการที่ผู้ถือหน่วยที่ผู้ถือหุ้น ORI เนี่ยจะซื้อบริทาเนียได้นะคะ เขาก็มีการประกาศตัวอัตราส่วนออกมาแล้วนะคะ ก็คือวันนี้จะเป็นวันที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในตรงนั้นนะคะ ตัว เอ็กซ์ บี ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็งั้นขอเล่าตัว ORI นะคะ ว่าวันนี้เราเลือกเป็นหุ้นเด่นนะคะ แล้วก็ยังแนะนำซื้อแล้วก็ราคาเป้าหมายที่ สิบสี่ บาทนะคะ ระยะสั้นเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยก็มีความน่าสนใจนะคะ ตัวงบเนี่ยก็จะโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในกลุ่มเนี่ยมีคนโตได้ทั้ง Q on Q กับ Year on Year เนี่ยแค่สามคนเองนะคะ ซึ่ง ORI ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็ ORI เนี่ยเขาจะมี Backlog รอรับรู้เนี่ยอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ เขาจะมีการโอนต่อเนื่องของโครงการในไตรมาสสามก็อย่างเช่นตัว Park Origin พญาไทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโครงการใหญ่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ขายได้ดีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการโอนโครงการอีกโครงการหนึ่งนะคะ เป็นโครงการใหม่ ชื่อว่า Notting Hill ระยองนะคะ อันนี้ก็ขายได้ดีเหมือนกัน จะโอนในไตรมาสสี่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการเปิดแนวราบที่มากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการ top up ตัวยอดโอนขึ้นมาด้วยนะคะ ในไตรมาสสี่เนี่ยจะมีการเปิดแนวราบอีกหกโครงการเลยนะคะ ซึ่งมองว่ายังได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ เพราะว่าอยู่ใน location ที่ดีนะคะ อย่างตัวบางนาเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวจุดเด่นของเขาอยู่แล้วว่า location เนี่ยก็ขายได้ดีนะคะ ก็มองว่าแนวราบแล้วก็คอนโดเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริมกันนะคะ ตัวกำไรทั้งปีนี้เนี่ยเรายังมองว่ายังโตได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เทียบกับกลุ่มเนี่ยลดลงด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะโตอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ถือว่าดูดีกว่ากลุ่มนะคะ ปีหน้าเนี่ยจะมี backlog รองรับเยอะเลยค่ะ คือมีการโอนคอนโดใหม่เนี่ยอีกเจ็ดแห่งนะคะ ซึ่งเป็นโครงการของ ORI เองเนี่ยสามแห่ง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของ เจ วี นะคะ แล้วก็มีโครงการที่เป็นไฮไลท์เนี่ยอย่างตัว park ต่างๆนะคะ อย่าง park ราชเทวีนะคะ park สามย่านก็โอนในปีหน้านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
park อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น park ตัวละราชเทวีอ่ะทองหล่อพญาไททองหล่อราชเทวี แล้วก็จุฬาสามย่านเนี่ยสามตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นโครงการใหญ่ๆที่จะโอนปีหน้านะคะ นอกจากนี้เนี่ยปีหน้าก็จะมีตัวแนวราบเปิดขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมขึ้นมานะคะ มองว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ย ORI ก็ดูดีกว่ากลุ่มนะคะ นอกจากตัวงบการเงินของเขาเองเนี่ยตัว story ที่เขาไปลงทุนตัวธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นแล้วก็จะเป็นข้อได้เปรียบของ ORI นะคะ เขามีการลงทุนเนี่ยถ้าเป็นเท้าความหน่อยก็จะเป็นมีการลงทุนโลจิสติกนะคะกับ เจ ดับเบิลยู ดี ไปนะคะเดี๋ยวจะมีการ operate เนี่ยในไตรมาสสองปีหน้านะคะแล้วก็มีการลงทุนสุขภาพนะคะกับตัวคินนะคะคินเนี่ยก็เขาก็ทำ wellness center นะคะอันนี้ก็ไปลงทุนกันแล้วก็จะมีการบริหารสินทรัพย์พลังงานเนี่ยก็จะไปลงทุนกับตัวกันกุลนะคะแล้วก็อาหารเนี่ยก็ตอนนี้เริ่มมีแล้วนะคะเริ่มมีการเปิดร้านอาหารของเขาเองแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการอาจจะมีเชนร้านอาหารต่างๆเข้ามานะคะนอกจากนี้เนี่ยล่าสุดที่ประกาศแผนออกมาเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในธุรกิจกัญชงนะคะนี่เขาก็จะไปลงทุน
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวบริษัทไทยลีฟไบโอเทคโนโลยีนะคะอันนี้จะเป็น ตัวบริษัทเนี่ยเขาจะนำเข้าแล้วก็ผลิตตัวเมล็ดของกัญชงอะนะคะอันนี้โอลิเขาก็มองเห็นในอนาคตค่ะว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีการนำการสารสกัดของกัญชงอะนะคะนำมาผลิต อยู่ในผลิตภัณฑ์ยาต่างๆนะคะอันนี้ที่เขามองมองก็จะเป็นพวกยานอนหลับนะคะอาจจะทำให้ยานอนหลับตัวนอนหลับได้ง่ายขึ้นหรือว่าเป็นการรักษาโรคพาร์กินสันต่างๆนะคะอันนี้เขาก็มองว่าอนาคตอาจจะมีแผนในการที่จะให้บริการกับลูกค้าของเขาเองด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีการไปทำ wellness ตัวคอนโดด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบวก
ครับ
ต่อไปนะคะนอกจากนี้เนี่ยโอลิอีก story หนึ่งที่ต้องติดตามนะคะก็คือตัว spin-off ลูกต่างๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวปีนี้เนี่ยจะเป็น spin-off ตัวบริทาเนียนะคะก็ไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะ ไอ พี โอ กันได้นะคะแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวก็จะมีแผนต่างๆในทุกๆปีเลยนะคะมีการ spin-off ออกไปนะคะอันนี้ก็เป็นตัวปลดล็อกมูลค่าลูกนะคะแล้วก็ทำให้โอริเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะคะก็ยังชอบโอริที่สุดในกลุ่มค่ะแล้วก็ยังแนะนำซื้อแล้วก็ให้ราคาเหมาะสม สิบสี่ บาทนะคะราคาหุ้นตอนนี้ก็เทรดอยู่บน พี อี ประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ปันผลเนี่ยยังสูง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ครับผม โอเค วันนี้ เอ็กซ์ บี ไม่น่ามีผลเยอะเนาะตูน เพราะว่ามัน เจ็ดสิบเอ็ดหุ้น
ใช่
ORI ได้สิทธิ์จองซื้อหุ้นบริทาเนียหนึ่ง
ต่อหนึ่งบริทาเนีย ค่ะแล้วก็รวมๆเนี่ยก็ไม่เกิน
อืม ไม่น่ามีผลเท่าไหร่
สามสิบห้า ล้านหุ้นนะคะก็ดูดูไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็หลังจากประกาศสัดส่วนออกมาเนี่ยหุ้นโอริเนี่ยก็บวกไม่ได้เยอะค่ะพี่นิกประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตุนมองว่าวันนี้ก็คงไม่ได้รับผลกระทบเยอะนะคะ
ครับผม โอเค ยังแนะนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมาย สิบสี่ บาท เป็นหุ้นเด่นของเราในวันนี้นะครับ ไหนๆมีถาม
ค่ะ